โด โด โดนแล้ว สาธุเด้อพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ข้อยสิเล่าตำนานกำเนิดพระพิฆเนศ เทพเจ้าหัวช้าง ผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง โดนแล้ว นานมาแล้วเด้พี่น้อง พระแม่ปารวตีอยากมีลูกชายไว้คอยดูแลซ่อยงาน ยามที่พระศิวะบ่อยู่บ้าน พระแม่เลยเสกเด็กน้อยขึ้นมาจากผงคลี แล้วสั่งว่า เจ้าจงเฝ้าประตูไว้ อย่าให้ผู้ใดเข้ามาเด็ดขาด บัดทีนี้พระศิวะกลับมาฮอดบ้าน แต่เด็กน้อยบ่ฮู้จัก ก็เลยขวางบ่ให้เข้า พระศิวะโกรธคักหลาย เอ็งเป็นไผกล้ามาขวางข้า เด็กน้อยก็ตอบ ข้าได้รับคำสั่งจากพระแม่ บ่ให้ไผเข้า พระศิวะเลยตัดหัวเด็กน้อยขาดสะบั้น พระแม่ปารวตีฮู้ข่าวก็โกรธคัก โกรธหลาย ฮ้องไห้ฟูมฟาย ท่านฆ่าลูกข้อยเฮ็ดหยัง พระศิวะสำนึกผิด เลยสั่งให้ทวยเทพไปหาหัวมาต่อให้เด็กน้อย ใครเจอก่อนให้เอาหัวนั่นมา ปรากฏว่าเจอก่อนคือหัวช้าง พระศิวะเลยเอาหัวช้างมาต่อให้เด็กน้อย ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ กลายเป็นพระพิฆเนศ เทพเจ้าผู้ทรงปัญญาและอิทธิฤทธิ์ ตั้งแต่นั้นมา พระพิฆเนศก็เป็นที่เคารพสักการะของผู้คน บูชาเพิ่นแล้ว ชีวิตสิมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย สาธุเด้อ